มนตรีแก้วเสนาอยากให้สร้างบ้านต้นไม้
อ้าวสวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะครับตามพี่อู๊ด Survival ครับ ตามคำขอวันนี้ก็จะสร้างตามคำขอเห็นบ้านไหมเห็นบ้านไหมโอ้โห ดูสิสร้างมาสองหลังแล้ว บ้านทรงไทยกับสไตล์โมเดิร์นเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างโอ้ แม่ มีคนบอกให้สร้างบ้านต้นไม้ได้เลยเดี๋ยวจัดให้บ้านต้นไม้อืม โอ้ เฮ้ยผิดผิด <laughs> ไม่ยากนะครับบ้านต้นไม้ง่ายมากเลย อืมเราก็ต้องเอาต้นใหญ่ๆหน่อยเนาะ <laughs> ถ้าต้นเล็กมันก็ขึ้นยากอะนะครับท่านผู้ชมอืม เอาละดูก่อนความสูงพอหรือยังดูสิโอ้ ยังหุยชักจะรำคาญสัตว์พวกนี้แล้วนะ <laughs> ดูสิ ทั้งพ่อวัวแม่วัวเต็มเลย เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอย่าง โอเคนะครับเอาความสูงพอประมาณนะ ได้ยังได้ยังเอาอีกหน่อยเอาอีกหน่อย แน่ มีใครเข้ามาใหม่มั้งครับ <laughs> เข้ามาครั้งแรกก็กดติดตามให้ด้วยนะครับอืม จะได้ชมคลิปใหม่กันเรื่อยๆโอเคนะครับช่วงสร้างตามคำขอโอ้เดี๋ยวนี้มนุษย์ถ้ำไม่ได้ทำเลยอะ <laughs> เดี๋ยวดูจังหวะนะครับเราก็จะทำมนุษย์ถ้ำต่อเนาะ อ่ามนุษย์ถ้ำแบบว่าแบบมีชีวิตอ่า อย่างนี้มันไม่มีชีวิตนะครับยังไงก็ไม่ตาย มันดีตรงที่เหาะได้แล้วก็มีทรัพยากรไม่จำกัดเนาะ โอเค นะครับก็ขยายตามนี้เองนะบ้านต้นไม้โอ้ยใครขอมาเนี่ย <laughs> แต่ก็ไม่เคยทำนะครับจะลองทำดูเนี่ยอืม ดูซิว่ามันจะเป็นบ้านต้นไม้ได้ไหม อ่า โอเค นี่นี่ขยายฐานให้มันกว้างๆก่อน ขอร้องนะครับว่าอย่าสร้างหน้าฝนนะ <laughs> ฟ้าผ่ามาไม่รอด <laughs> โอเค ดูสิ เดี๋ยวก่อนดูฐานก่อนครับโอเค พอได้ความกว้างเต็มที่แล้ว พอเหมาะพอสมแล้ว <laughs> พอเหมาะพอดีนะครับอืม แล้วก็เพิ่มความสูงให้กับมันนะครับ อ่า โอเคยากไหม ไม่ยากนี่ขอมาทำไมเนี่ยสร้างบ้านต้นไม้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม โอเคอ้าว ขยายความกว้างอีกนี่โอ้โหหลายขั้นตอนเหลือเกินนะ ลีลาไปหรือเปล่า โอเคนะครับมา อ่าแล้วก็ต้องขยายความกว้างหน่อย ไม่เช่นนั้นแล้วเราก็อาจจะเดินบนบ้านไม่ได้แคบเกินไปนะครับโอ้ ดูสิว่า มันจะเป็นรูปบ้านได้ไหม เป็นบ้านต้นไม้นะครับอืม เฮ้ยดูวัวสิ อ๋อรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วมันจะกินใบไม้ เผื่อว่ามีเศษใบไม้หล่นมันก็ <laughs> มันก็จะกินเนาะ <laughs> มันคงกินหญ้าไม่ได้ครับ <laughs> พอหญ้ามันเตียนเหลือเกิน มันคงจะรอกินใบไม้อะดูนะ พวกวัว โอเค ถ้าใบไม้หล่นก็เสร็จพวกเจ้าละกัน เนาะ แน่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ลีลาเหลือเกินครับ <laughs> รู้สึกว่า กินเวลาไปนานประมาณกี่นาทีเนี่ยดูกัน น่าจะสิบกว่านาทีนะ <laughs> ท่านผู้ชมก็อย่าเพิ่งปิดหนีนะครับอย่าไปดูช่องอื่นนะ ให้กำลังใจกันก่อน เราไม่อยากตัดต่อนะครับ ไม่อยากตัด ส่วนใดส่วนหนึ่งทิ้งไปอยากให้มันสมบูรณ์แบบเนาะโอเค ขยายความสูงต่ออีกชั้นหนึ่งอ่า รอบสี่ด้านเลยนะครับท่านผู้ชม ใกล้ละใกล้ละ อ่ารอบสี่ด้านเลย เอาละชั้นถัดไปจะเป็นอะไรล่ะเออมันก็ต้องเป็นกระจกนะสิครับไม่งั้นจะเห็นวิวได้ยังไงใช่ไหม อ่า ใช่ไหมครับอืม เอาละติดกระจกนี่ไงนี่ไง เห็นไหมเห็นไหมจะได้ชมวิวได้รอบบ้านเลยเห็นไหมครับอืมตรงนี้ก็ใส่ใบไม้หน่อยเออ โอเค เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมใสแจ๋วเลยกระจกอุ๊ยผิดผิดอ่า เห็นไหมครับเห็นไหมครับ เห็นบ้านทรงไทยด้วย โซนนั้นก็เป็นทะเลเห็นไหมโอ้โหมีที่ไหนอะ เห็นวิวทะเลสวยงามมากเลยเป็นไปได้ไงโอ้โห สุดยอด โอเคนะครับใครอยากให้ทำอะไรบอกมาเลยแต่รู้สึกว่าบอกกันมาเยอะมากต้องขอขอบคุณ โอ้แฟนๆทุกคนนะครับไม่เชื่อว่าทุกคนจะมาให้กำลังใจกันมากขนาดนี้โอ้โหให้สร้างโน่นสร้างนี่สร้างระเบิดนิวเคลียร์สร้างจรวดสร้างเครื่องบินสร้างรถสร้างโรงรถอะไรก็ไม่รู้ สารพัดสร้างเลยโรงแรมโรงพยาบาลโอ้ มีหมดครับ <laughs> มีอะไรที่ยังไม่ให้สร้างเนี่ย <laughs> ที่อ่านดูนะครับโอ้โหมีหมดเลย โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็น อ่า จะทำหลังคาแล้วครับ เราจะเอากระจกแค่ชั้นเดียวพอเนาะ ถ้าหลายชั้นอาจจะไม่สวย มันจะไม่เหมือนต้นไม้ โอเคเนี่ย ตอนนี้ก็จะเหมือนพุ่มไม้ใหญ่ๆนะครับ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม อ่า เนี่ยมันใช้ตรงที่วางใบไม้นี่แหละครับ <laughs> โอเคนะครับ คุณอะไร เกี่ยวบรินหรือเปล่า โอ้ ทำให้แล้วนะครับ อีกหลายๆคนบอกเหมือนกันว่าสร้างบ้านต้นไม้ อ่า ทำแล้ว อ่า อันนี้ก็เพิ่งทำครั้งแรกเลยนะครับเนี่ย ลองทำดู ไม่รู้ว่าสภาพออกมาจะเป็นอย่างไร <laughs> เพราะว่าไม่อยากลองทำก่อน เสียเวลา ทำสดๆเลยครับ ไม่ต้องไปลองทำแล้ว เอาเลย นึกได้ทำเลยครับ อืม เห็นไหม เห็นไหม โอเค โชคดีนะครับ ฝนไม่มีอ่ะ โอ้ย ถ้าฝนมานะ ฟ้าผ่าอีกต่างหาก จะอยู่ได้ไหมเนี่ย เฮ้ย โอ้ ท่านผู้ชมครับ เป็นไงบ้าง เบื่อกันหรือยัง อย่าเพิ่งเบื่อนะครับ เดี๋ยวใครปิดช่องหนี จะโดนแช่ง <laughs> ล้อเล่น ไม่แช่งหรอกครับ ยังไงก็อยู่ให้กำลังใจกันต่อนะครับ ไม่อยาก ตัดต่อนะครับ ก็คืออยากให้มัน ยาวๆไปเลยเนาะ แหม ดูสิครับ ดูสิครับ <laughs> ไล่ความสูงไปเรื่อยๆนะครับ เราต้องทำแบบพิถีพิถัน เราไม่ทำแบบลวกๆแหม ทำให้ผู้ชมดูต้องทำแบบพิถีพิถันหน่อย เราไม่ลวกๆนะครับ อืม เว้ย ผิด นี่ โอเค เห็นไหม แม่กว่าจะขึ้นหลังคาได้อะ โอ้โห ใช้เวลานานพอสมควรนะครับ อืม เห็นไหม เราอยากให้งานออกมาสมบูรณ์แบบ อืม เราก็ต้องทำพิถีพิถันหน่อย ไม่ให้มีช่องโหว่ใดๆทั้งสิ้นนะครับ โอ้ โอ้ เห็นไหม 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 จริงๆไม่ยากนะครับ บ้านต้นไม้ แต่มันจะใช้เวลานานหน่อย ตอนที่ใส่ใบไม้นี่แหละ <laughs> โอเค เอาละ ใกล้ละ ใกล้ละ อืม ใกล้ละเว้ย ใกล้ละเว้ย แม่ ท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบยังไงก็ช่วยกดไลค์ให้ด้วย กระทืบไลค์เยอะๆเลยนะครับ ไม่เจ็บ <laughs> ใครยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามให้ด้วยครับ อืม บ้านต้นไม้ บางคนอาจจะทำสวยกว่าก็ได้นะ <laughs> ไม่เป็นไรครับ อืม สวยกว่าก็ยินดีด้วยครับ ถ้าทำสวย อ่า แต่นี่พี่อู๊ดลองทำครั้งแรกเนาะ ดู อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันออกมาจะเป็นรูปอย่างไร เรารู้ว่าทรงต้นไม้มันเป็นอย่างนี้พุ่มไม้นะครับมันก็จะเป็นแบบเนี้ยเนาะ มันก็จะเป็นพุ่มทรงแบบนี้เนี่ยแหละเนาะ อ่า มันก็จะต้องสูงขึ้นเรื่อยๆข้างบนก็ต้องเป็นกลมๆยอดๆอะไรเงี้ย นี่ใกล้แล้วใกล้แล้วท่านผู้ชมอีกนิดเดียวจะเสร็จแล้ว นิดเดียวนะครับ อุ้ยอู้อู้ คือว่าคนทำตาลายเนาะเพราะมันเขียวหมดเลยอะ ตาลายนิดหน่อยโอ้ปิด นี่โอ้ โอ้ยเหนื่อย โอ้เห็นไหมครับเห็นไกลๆไหมครับพุ่มไม้เห็นไหมเห็นบ้านทรงไทยไหมแล้วก็มีพุ่มไม้ด้วยโอ้ จะบอกว่า อันนี้ก็คือบ้านต้นไม้นะครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมเอาละเอาละอ่า เราคงไม่เหาะขึ้นไปนะครับเราก็ต้องมีบันไดขึ้นไปด้วยใช่ไหมท่านผู้ชม โอ้ บันไดก็จะค่อยๆสูงขึ้นไปเรื่อยๆเป็นวงกลมนะครับอืม เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมครับอืมเคยเห็นบันไดหนีไฟไหมแบบนี้นี่แหละเออ เห็นไหมเห็นไหม นี่ โอ้ว้าว มันก็จะค่อยขึ้นรอบๆต้นไม้นะครับเห็นไหม ลองทำดูนะครับมันก็ไม่ยากสนุกด้วยแหละอืม เอ้ยเอ้ยเอ้ยกิ่งไม้บางกิ่งไม้บาง โอเคเนาะ เอาละ โอ้ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วโอเค เอา ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วเอาละคราวนี้เราก็จะ เคลียร์ใบไม้หน่อย <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวมันจะขึ้นไม่ได้มันติดใบไม้ไม่ใช่อะไรที่เคลียร์ออกเนี่ย โอเคไหม เออหัวมันชนอยู่แล้วถ้าไม่เคลียร์ออกอ่ะ ลองขึ้นดูไหม ลองเลยไหมอ่า อ่าแล้วก็โหมดเดินบนดิน <laughs> เราไม่เอาโหมดเหาะแล้วโหมดเดินดีกว่าเอาละ เอาละค่อยๆขึ้นไป อ่า ค่อยๆขึ้นไปนะครับอืมเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมอุ๊ยตรงนี้แหว่งไปหน่อย เอ้ย อืม เอาใหม่เอาใหม่ เติมให้มันสมบูรณ์หน่อยโอเค นี่เอ้ย ติดนะ เฮ้ยต้องทำบันไดต่อนะครับตรงนี้ เอาไงดีเอาไงดี เออ วางได้ไหม ลองวางดูนะครับได้เปล่า เฮ้ย <laughs> มันลอยแล้วกันนะ มันลอยอะ <laughs> ขึ้นไม่ได้โอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาไงดีเอาไงดี ก่อนนะเฮ้ยอันนี้ก็ไม่สวยไม่เหมาะ เฮ้ย นึกก่อนนึกก่อน จะทำยังไงเนี่ย <laughs> นึกก่อนนึกก่อนอ๋อนึกก่อนนะขยายไปอีกนิดนึงนะครับอืม เออ โอเคมั้ง น่าจะโอเคแล้วล่ะแบบนี้ นี่ไงนี่ไงโอเคนะครับก็คือเพิ่งสร้างครั้งแรกเนาะเราไม่ได้ลองสร้างก่อนอ่ะ มันก็อาจจะมีปัญหาบ้าง แต่เราก็แก้ปัญหาได้หมดนะครับไม่มีปัญหาอยู่แล้วแบบนี้โอ้ นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมอุ้ยอ่า เห็นไหมครับ เอาละตรงกลางเนี่ยเราก็จะไม่เป็นที่อยู่หรอก เนาะ อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะเอาละเราก็จะทำรั้วล้อมเลยเขาเรียก ราวกันตกนะครับอืม เอาแบบไหนดีแบบนี้เหรอ เดี๋ยวก่อนนะ เราจะต้องทำตรงนี้ด้วยไม่งั้นเดี๋ยวตกช่องลงไปล่วงไป หลังหักแน่เลย โอเคนะครับทำล้อมรอบไปเลยการลื่นตกเดี๋ยวกลางคืนนอนละเมอ <laughs> เดินมาตกเลยล่ะ โอเคเห็นไหม เห็นไหมอ่า น้องๆหลายคนอาจจะทำดีกว่าพี่อู๊ดก็ได้นะครับไม่เป็นไร ใครทำดีก็ ช่วยแนะนำมาโชว์ผลงานหน่อย <laughs> โอเคทำราวกันตกเสร็จแล้วอะไรต่อนะครับคราวนี้ คราวนี้เอาไงต่อ อ่า <laughs> เดินชมวิวสิครับตอนนี้เห็นไหมเห็นไหมชมวิวโอ้ทะเลเห็นทะเลไหมครับท่านผู้ชมนู่นโอ้โหอันนั้นก็บ้าน <laughs> บ้านทรงไทยเห็นไหมเออ เอาละ ขอเอา สิ่งของมาไว้บนบ้านก่อนนะครับอืมโต๊ะคราฟด้วยอ่ะ คราวนี้ก็ว่าเลือกตำแหน่งวางแล้วกัน อ่ะ นี่อันนี้ไว้ทำเตียง อ่ะ ดูทำเลก่อนเอาอะไรดี เอาอะไรดีครับมาเอาตู้เก็บของก่อน วางตรงไหนดีครับ โอเค วางชั่วคราวก่อนนะครับไม่มีเวลาละ <laughs> เดี๋ยวจะเสียเวลาหนักไปกว่านี้นะครับเอาละต่อไปก็วาง เตาอบ อ่าสองเตาพอนะ <laughs> เอาละต่อไป โต๊ะคราฟครับวางตรงไหนดีตรงไหนดี นี่ <laughs> เอาแบบง่ายๆเลยนะ ไม่ให้เสียเวลานะครับเอาต่อไปเตียงเตียง จริงๆอยากได้เตียงสี่นะแต่ขี้เกียจหาละ เอาแบบนี้แหละง่ายดิเตียงไม้แหละเออโอเคมันจะได้เป็นธรรมชาติหน่อย ว้าวว้าวว้าว อ่า มืดไปไหม ติดทอสสักหน่อยนะครับติดทอสสักหน่อย อ่า ติดตามจุดต่างๆเห็นไหมเห็นไหมท่านผู้ชมโอ้โห <laughs> โอ้ แน่เดี๋ยวนี้มีคนมาช่วยพากย์แล้วครับคุณสิรินี่เอง <laughs> เห็นไหม ไม่ต้องพากย์เองอะตอนแรก คุณสิริอ่ามาช่วยพากย์แล้วครับ <laughs> เสียงเพราะด้วยนะครับ แต่รู้สึกว่าเสียงเธอจะไม่สร้างอารมณ์เลยอะ <laughs> อยากให้สร้างบ้านต้นไม้ <laughs> เสียงของเขานะครับ เสียงมาตรฐานนะครับเสียงคุณสิริ โอเคเนาะ ใกล้แล้วเอาตรงนี้ <laughs> แก้ตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ โอเคโอเค สร้างเยอะไปเดี๋ยวมันจะเลอะนะครับอืม นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม โอ้โหทอเต็มเลย ไม่ต้องกลัวมืดโอ้โห โอ้ยกว้างเลยครับข้างบนโหบ้านต้นไม้ลงไปข้างล่างก่อนนะครับ เรียบร้อยแล้ว อ่าเดี๋ยวเราลองไปดูซิว่า รูปร่างหน้าตามันจะเป็นอย่างไรนะครับ โอ้ โหเห็นไหม เห็นไหม บันได โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับต้องเดินขึ้น เดินขึ้นเดินลง รอบต้นไม้เลยนะครับโอเคเห็นหรือยังว้าวสุดยอดสุดยอดสุดยอดอ๋อ ดูกันเดี๋ยวปรับมุมมองกันครับอืม นี่เอาเห็นแบบนี้เลยเห็นไหมเห็นบ้านข้างหลังด้วยบ้านทรงไทยข้างหลังด้วยเห็นไหมโอ้ สุดยอดนะท่านผู้ชมครับถ้าชอบยังไงนะช่วยกดไลค์ด้วย ใครยังไม่ได้กดติดตามกดให้ด้วย สวัสดีครับ